สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดนครพนม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดนครพนม ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดนครพนมมีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนค่ะ โดยด้านอุปสงค์หดตัวจากการใช้จ่ายภาครัฐ การค้าชายแดน การบริโภคภาคเอกชน และการลงทุนภาคเอกชนค่ะ เช่นเดียวกับด้านอุปทานหดตัว จากการผลิตภาคบริการ สำหรับด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง การจ้างงานทรงตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดห้า เศรษฐกิจด้านอุปสงค์การใช้จ่ายพบว่า มีสัญญาณหดตัว ตามการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ ห้าสิบจุดสอง จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำของส่วนราชการ เนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ประกาศใช้ จึงทำให้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าช้า การค้าชายแดนหดตัวร้อยละสิบ ตามมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรลดลง การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ หกจุดเจ็ด ตามปริมาณรถยนต์จดทะเบียนใหม่ และรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ลดลง และการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด จากรถยนต์เพื่อการพาณิชย์รถกระบะ พื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างรวม และสินเชื่อเพื่อการลงทุนเป็นสำคัญ เศรษฐกิจด้านอุปทานการผลิตพบว่ามีสัญญาณหดตัว ตามการผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ สองจุดห้า จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำของส่วนราชการ เนื่องจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ประกาศใช้ ในขณะที่การผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สามจุดหก จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ การผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัว โดยดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละหนึ่ง ตามปริมาณผลผลิตยางพารา จากสภาพอากาศจังหวัดนครพนม ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงท้ายฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนนั้น เป็นช่วงเวลาที่ต้นยางมีการผลัดใบ ซึ่งหลายแห่งสภาพของต้นยางพาราไม่อำนวยต่อการกรีดยางพาราเท่าที่ควร เกษตรกรชาวสวนยางบางพื้นที่จึงต้องหยุดการกรีดยางไว้ก่อนค่ะ ด้านการคลังในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครพนมมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งสิ้น หก ร้อยห้าสิบห้าจุดสอง ล้านบาท ลดลงร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสาม ตามการลดลงของผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำ ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท ลดลงร้อยละ สิบเก้าจุดแปด รายจ่ายลงทุน ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ลดลงร้อยละ แปดสิบแปด สำหรับการจัดเก็บรายได้ สามารถจัดเก็บรายได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท เป็นผลมาจากสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครพนม จัดเก็บภาษีได้ แปดสิบจุดเก้า ล้านบาท สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครพนม จัดเก็บภาษีได้ สิบจุดสี่ ล้านบาท ด่านศุลกากรนครพนม จัดเก็บภาษีได้ สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนราชการอื่น จัดเก็บรายได้ สิบจุดหก ล้านบาท สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครพนม จัดเก็บรายได้ สามจุดหนึ่ง ล้านบาท จบแล้วนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสำนักงานคลังจังหวัดนครพนม ในการจัดทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ